สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมชัยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเตรียมตัวสอบภาคกกพนะครับ ในโจทย์ที่เรียกว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเพียงพอ โจทย์ประเภทนี้เป็นยังไงครับ เรามาดูหน้าตาของโจทย์กัน โจทย์ก็จะเหมือนกับโจทย์คณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับ ก็คือเป็นโจทย์คณิตศาสตร์มา แต่เขาไม่ต้องการให้คุณหาคำตอบนะครับว่าคำตอบของโจทย์ข้อนี้เป็นอย่างไร แต่เขาจะให้ข้อมูลมาสองข้อมูล ข้อมูลที่หนึ่งและข้อมูลที่สอง เราจะต้องพิจารณาครับว่าการที่จะหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้เนี่ยจะต้องอาศัยข้อมูลที่หนึ่งหรืออาศัยข้อมูลที่สองหรือต้องอาศัยข้อมูลที่ร่วมกันระหว่างสองข้อมูลนี้นะครับ วิธีการในการตอบเขาก็จะมีบอกนะครับว่าถ้าหากว่าพิจารณาแล้วใช้ข้อมูลที่หนึ่งแต่เพียงลำพังนะครับ อันนั้นให้ตอบข้อกอไก่ แต่ถ้าใช้ข้อมูลที่สองเพียงลำพังก็เพียงพอให้ตอบข้อขอไข่ แต่ถ้ากรณีซึ่งว่าหนึ่งก็ไม่พอสองก็ไม่พอ ต้องอาศัยหนึ่งและสองร่วมกันจึงจะเพียงพอตอบคอควายครับ แต่ถ้าหนึ่งก็พอสองก็พอต่างคนต่างพอนะ อันนี้ตอบข้ององู แล้วก็สุดท้ายครับ ถ้ากรณีซึ่งหนึ่งก็ไม่พอสองก็ไม่พอ ร่วมกันแล้วก็ไม่พอด้วยนะครับ คือไม่มีปัญญาทำแล้วล่ะนะครับ เนื่องจากข้อมูลที่ให้มานั้นยังไม่เพียงพอ อย่างนี้ตอบข้อจอจาน เรามาดูโจทย์ครับว่าถ้าเราเจอโจทย์เราจะคิดอย่างไร โจทย์ถามว่าหากอายุเฉลี่ยของคนสามคนเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ปี ถามว่าคนที่มีอายุน้อยที่สุดนั้นจะมีอายุมากกว่า สิบสาม ปีหรือไม่นะครับ แล้วให้ข้อมูลมาสองข้อมูล ข้อมูลที่หนึ่งบอกว่าคนซึ่งอายุมากสุดนั้นอายุ ยี่สิบห้า ปี ข้อมูลที่สองบอกว่าอีกคนหนึ่งนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี ลองดูสิครับ เราจะสามารถแก้โจทย์แล้วก็ได้คำตอบข้อนี้เป็นอย่างไรครับ เริ่มต้นนะครับ เราพิจารณาจากนี้ครับว่าในกรณีซึ่งนะครับโจทย์ให้มานั้นนะครับอายุเฉลี่ยของคนสามคนเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ x บวก y บวก z หารด้วยสามนะครับ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าค่าเฉลี่ยก็คือเอาผลรวมหารด้วยจำนวนนะ x บวก y บวก z หารสามเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเราสามารถรู้ได้ว่า x บวก y บวก z นะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเอาสามคูณยี่สิบเอ็ด คือ หกสิบสาม ปี นั่นก็คือทำให้เรารู้ว่าอายุรวมของคนสามคนนี้คือ หกสิบสาม ปีนะครับ นี่คือข้อมูลที่ได้มาจากโจทย์ก่อน หลังจากนั้นในข้อมูลที่ได้มาจากโจทย์นี้เนี่ย เราเอามาพิจารณาประกอบกับข้อมูลที่หนึ่งและข้อมูลที่สอง คำตอบจะเป็นอย่างไร ในข้อมูลที่หนึ่งนี้เขาบอกว่าคนอายุมากสุดนั้น อายุ ยี่สิบห้า ปี นะครับ ที่เหลือไม่ทราบเท่าไหร่ที่เหลือไม่ทราบเท่าไหร่แต่รวมแล้วคือหกสิบสาม ในกรณีนี้นะครับเมื่อเราเอาข้อมูลที่หนึ่งมาพิจารณา ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้เพียงแค่ว่าสองคนนี้รวมกันคือสามสิบแปดปีถูกไหมครับ พอหกสิบสามลบยี่สิบห้า ก็คือสามสิบแปด แต่เราไม่รู้หรอกครับว่าคนที่สองเป็นเท่าไหร่คนที่สามเป็นเท่าไหร่แต่เรารู้อีกเงื่อนไขนึงก็คือว่าคนที่หนึ่งนั้นมากสุด คนที่หนึ่งนั้นมากสุด ดังนั้นแปลว่าอะไรคนที่สองหรือคนที่สามนั้นจะเกินยี่สิบห้าไม่ได้เราสมมติสถานการณ์ดูว่าถ้าเป็นยี่สิบห้าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับเป็นยี่สิบห้าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าคนที่สองเป็นยี่สิบห้า เป็นสิบสามซึ่งเท่ากับหกสิบสาม แต่ถ้าในกรณีซึ่ง คนที่สองเป็นยี่สิบสี่คนนี้ต้องเพิ่มขึ้นไปเป็นสิบสี่ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่า จากข้อมูลที่หนึ่งนั้นเนี่ย ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าคนอายุน้อยสุดนั้นจะอายุมากกว่าสิบสามหรือไม่ อาจจะสิบสามหรืออาจจะมากกว่าสิบสามก็ได้ดังนั้นยังไม่นิ่ง เอาข้อมูลที่สองมาดูครับ ข้อมูลที่สองนั้นเป็นอย่างไร ข้อมูลที่สองบอกว่า มีคนคนหนึ่งอายุเท่ากับยี่สิบสี่ปี อีกสองคนไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ อีกสองคนไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ ในกรณีนี้ ยิ่งแย่กว่าข้อมูลที่หนึ่งอีกด้วยซ้ำเพราะเราไม่รู้เลยครับว่า คนที่หนึ่งและคนที่สามจะเป็นเท่าไหร่ดังนั้นก็แปลว่าไม่สามารถที่จะ ได้คำตอบว่า คนอายุน้อยสุดนั้นจะมากกว่าสิบสามปีหรือไม่ ตอนนี้ลองเอาข้อมูลสองข้อมูลรวมกันดู นะครับ รวมกันดูแล้วเนี่ยจะสามารถแก้ได้หรือไม่เรามาดูครับ ข้อมูลที่หนึ่งบอกว่าคนแรกอายุยี่สิบห้าปี ข้อมูลที่สองบอกว่า คนที่สองอายุยี่สิบสี่ปี และผลรวม ของอายุทั้งสามคนนั้นได้จากโจทย์แล้วคือหกสิบสามปีดังนั้นตรงนี้รู้แน่นอนครับจะเท่ากับสิบสี่ปี เมื่อเท่ากับสิบสี่ปีแปลว่าเราสามารถหาคำตอบได้ครับว่า คนที่สามหรือคนที่อายุน้อยสุดนั้นอายุมากกว่าสิบสามปีรวมแล้วสามารถหาคำตอบได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายครับ